โรงพยาบาลจุฬาภรณ์จัดกิจกรรมเนื้องอกในสมองโลก สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายใต้แนวคิด SmartBRAINsurGERY ผ่าตัดสมองแม่นยำด้วยเทคโนโลยีอัจฉริยะ เน้นให้ความรู้เกี่ยวกับโรคเนื้องอกในสมอง การตรวจวินิจฉัยและแนวทางการรักษา เปิดตัวห้องผ่าตัดไฮบริด พร้อมนวัตกรรมกล้องผ่าตัดกำลังขยายสูง เครื่องนำวิถี จัดเสวนาโดยทีมแพทย์เฉพาะทางพร้อมกิจกรรม Smart Brain Mover บริหารสมองผู้ป่วยจริง ร่วมแชร์ประสบการณ์สร้างแรงบันดาลใจแก่ผู้เข้าร่วมงาน พร้อมเงินสนับสนุน หนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพัน บาท จากวปอ บก.รุ่นสอง สมทบโรงพยาบาลจุฬาภรณ์
ขอขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนนะครับแล้วก็ทางราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์นะครับที่จัดกิจกรรมดีๆนะครับให้ความรู้แก่ประชาชนนะครับผม
เป้าหมายเลยนะครับก็คือเราอยากจะให้ประชาชนได้รับความรู้นะครับเกี่ยวกับโรคเนื้องอกสมองนะครับแล้วก็อยากจะนำเสนอว่าโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ของเรานะฮะมีเทคโนโลยี ที่เพียบพร้อมสำหรับในการรักษา คนไข้ที่ป่วยเป็นโรคเนื้องอกสมองครับ ครับก็นวัตกรรมที่เรานำมาให้นะครับจริงๆมันมีอุปกรณ์เยอะมากเลยนะฮะสำหรับการผ่าตัดสมองนะฮะแต่ว่าห้องผ่าตัดที่เราเพิ่งสร้างเสร็จเนี่ยเป็นห้องผ่าตัดไฮบริดนะครับซึ่งก็จะมีเครื่องเอ็กซเรย์ความละเอียดสูงแบบสองระนาบพร้อมกับกล้องกำลังขยายสูงนะครับใช้สำหรับการผ่าตัดทางระบบประสาทโดยเฉพาะนะครับซึ่งตัวนี้เป็นตัวใหม่เลยนะครับซึ่งโรงพยาบาลของเราก็ได้มานะครับเป็นตัวเดียวในประเทศไทยเลยครับที่เป็นรุ่นใหม่นี้นะครับก็มันจะมีความชัดของภาพที่มากขึ้นนะครับลักษณะของการเวลาเราสามารถขยายภาพเนี่ยมันก็จะชัดตลอดทางนะครับแล้วก็การทำงานของเครื่องต่างมันก็จะดีขึ้นนะครับผม
แต่จริงๆนอกเหนือจากเทคโนโลยีอะไรต่างๆแล้วนะครับจริงๆเรามีความพร้อมของทั้งทางด้านบุคลากรนะครับแล้วก็สิ่งแวดล้อมอะไรต่างๆที่เพื่อตอบโจทย์สำหรับการให้บริการที่ครบวงจรนะครับผมสำหรับการรักษา แน่นอนว่าพอพูดถึงเรื่องเทคโนโลยีนะครับเนาะก็เราก็คงมองถึงผลลัพธ์นะครับในกรณีที่เราลักษณะห้องผ่าตัดของไฮบริดเนี่ยเป็นถูกสร้างขึ้นมานะครับเพื่อให้ความรวดเร็วสำหรับในการรักษานะครับแล้วก็ความแม่นยำความคมชัดของภาพนะครับของกล้องมองต่างๆที่มองเห็นเป็นลักษณะของสี่มิติเนี่ยก็จะให้ความแม่นยำของการรักษาลดโอกาสเกิดภาวะความผิดพลาดของการรักษานะครับทำให้ผู้ป่วยเนี่ยได้รับการรักษาที่ดี
นอกจากโรคเนื้องอกสมองแล้วนะครับเราก็ยังจะ ให้ผู้ป่วยแล้วก็ผู้ผู้เข้าสัมมนานะครับผู้ สามารถที่จะ เห็นถึงการรักษาของโรงพยาบาลนะครับที่มีการทำงานกันอย่างเป็นทีมนะครับประกอบไปด้วยทั้งอายุรแพทย์ระบบประสาทศัลยแพทย์ระบบประสาทนะครับวิสัญญีแพทย์ระบบประสาทหรือว่าเจ้าหน้าที่ต่างๆพยาบาลต่างๆซึ่งเราทำงานเป็นทีมนะครับเพื่อสามารถที่จะ ให้การรักษากับผู้ป่วยได้อย่างดีที่สุดนะครับไม่ไม่ใช่สามารถเฉพาะแต่แพทย์อย่างเดียวเท่านั้นนะครับซึ่งการทำงานเป็นทีมเนี่ยมันจะทำให้เกิดผลลัพธ์ที่ดีที่สุด สำหรับโรคเนื้องอกสมองนะครับจริงๆมันขึ้นอยู่กับชนิดนะครับต้องต้องเรียนให้ทราบว่ามันขึ้นอยู่กับชนิดแต่ในภาพรวมเนี่ยประมาณสัก ห้าถึงหก คนในแสนคนในประชากรแสนคนนะครับแต่ว่าแล้วแต่บางชนิดเช่นถ้าเป็นในกลุ่มของ มะเร็งกระจายมาจากบริเวณส่วนอื่นของร่างกายอันนี้ก็จะพบได้บ่อยอย่างเช่นผู้ป่วยที่เป็นมะเร็ง บริเวณอื่นเช่นมะเร็งปอดมะเร็งเต้านมอะไรอย่างเงี้ยนะครับกระจายมาที่สมองเนี่ยมีโอกาสประมาณสัก แปดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนไข้ที่เป็นมะเร็งกลุ่มนี้ก็จะมี ตัวมะเร็งกระจายมาที่สมองได้นะครับซึ่งก็พบได้พอสมควรครับ
จริงแล้วในส่วนของการป้องกันเพื่อลดการเป็นมะเร็งหรือว่าเป็นเนื้องอกอะไรต่างๆก็คงจะเป็นเรื่องของการดูแลสุขภาพทั่วไปนะครับสิ่งหนึ่งที่เน้นย้ำก็คือเรื่องของการสังเกตความผิดปกตินะครับเช่นอาการปวดหัวที่เป็นบ่อยๆหรือมีการอ่อนแรงที่ดูผิดปกติแม้ไปจนถึงกระทั่งเรื่องของการได้ยินที่ลดลงเพียงข้างใดข้างหนึ่งตัวนี้ก็ทำให้เรา ตระหนักนะครับแล้วก็วินิจฉัยได้อย่างรวดเร็วนะครับการรักษาเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยก็ไม่ได้น่ากลัวเหมือนในอดีตแล้วนะครับเรามีเครื่องไม้เครื่องมือที่ค่อนข้างทันสมัยนะครับและผลลัพธ์ของการรักษาเนี่ยก็ค่อนข้างดีมากครับจริงๆแล้วก็ต้องบอกว่าถ้าแค่รู้สึกสงสัยหรือว่าเริ่มรู้สึกเกิดความกังวลเนี่ยจริงๆมาพบแพทย์ตั้งแต่เนิ่นๆนะครับจะทำให้ได้รับการวินิจฉัยได้เร็วนะครับแล้วก็รักษาได้เร็วเนาะอย่างน้อยๆถ้าสังเกตแล้วว่าผิดปกติถึงมาตรวจแล้วไม่มีอะไรก็จะได้สบายใจครับว่าสิ่งที่ที่เกิดขึ้นเนี่ย เราจะอธิบายคำตอบให้ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นถึงแม้ว่าไม่ใช่เนื้องอกก็ตาม
ครับก็จริงๆของโรงพยาบาลเรานะฮะก็มีช่องทางในการติดต่อหลายช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่า ไลน์ ไลน์ Official ต่างๆนะครับหรือว่าสามารถที่จะโทรเข้ามาก็ได้นะครับหรือว่าทำนัดเข้ามานะครับก็มีเจ้าหน้าที่เนี่ยที่คอยประสานงานดูแลให้นะครับก็อยากจะฝากถึงผู้ชมผู้ฟังนะฮะก็คือทางโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ของเรานะครับก็มีความมุ่งหวังมีความมุ่งหมายนะครับที่จะ ส่งต่อการรักษาที่ดีที่สุดนะครับให้กับผู้ป่วยนะครับโดยเฉพาะผู้ป่วยทางระบบประสาททุกท่านนะครับเรามีทีมที่มีความพร้อมนะครับสำหรับในการดูแลผู้ป่วยในทุกๆด้านทุกๆสาขานะครับก็เท่านี้ครับ
ก็คล้ายๆกันนะครับโรงพยาบาลของเรานะครับตามพระปณิธานนะครับของพระองค์ท่านนะครับก็พยายามจะให้บริการสำหรับบุคคลทั่วไปนะครับที่ต้องการเข้ามาปรึกษาหรือในกรณีที่ต้องการถึงขั้นที่ต้องการรักษานะครับเราก็จะให้การรักษาเนี่ยอย่างดีที่สุดอย่างเท่าเทียมกันในทุกๆท่านครับ